สวัสดีทุกคนนะครับ
อ่ะ
ครับอ่ะ fan meet ครั้งแรกครับ
ถามถามถึงความ รู้สึกวันนี้ก่อนเลย
โอ้ตื่นเต้นมากครับผมคือตอนแรกว่าเตรียมตัวมาดีแล้วเราก็คิดว่าจะไม่ตื่นเต้นครับผมวันนี้จะแต่ว่าพอมาได้แบบ blocking สถานที่จริงก็แบบ เพลงยากด้วยอะไรด้วยแบบก็กดดันแต่ว่า
เออ อืม
ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ที่จริงเราเตรียมตัวมาก็สมควรแล้วเตรียมอะไรมาบ้างวันนี้ที่เราจะได้เห็นกัน
ก็เตรียมเพลงครับผมเป็นเพลงทุกเพลงที่ ในโชว์เนี้ยก็คือผมเลือกด้วยตัวเองครับผมอ่าเป็นการฝึกการร้องการเต้นครับผมซึ่ง
อ่า
ยากจริงๆแต่ละเพลงที่เลือกมาแต่ก็แบบ ครับผมก็เตรียมตัวมาสักระยะแล้วเราก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักวันนี้ก็ได้โอกาสเนี่ยมาโชว์ว่าให้ทุกคนเห็นว่าแบบการฝึกซ้อมของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ทาง part ร้อง part เต้นเป็นไงฮะส่วนที่ซ้อมมา
โอ้ ก็ดุดันอยู่นะครับ
เออ ที่จริงเราต้องเลือกเลือกเอ่อ challenge ที่มันยากๆอ่ะจริงเลยจริงๆแล้วมันก็เราแค่สร้างตีความสุขให้แฟนคลับก็พอแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ คือผมอยากให้คนที่เขาตั้งใจมาดูผมได้อะไรกลับไปครับผมอยากจะไม่อยากทำลวกๆอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดอยากให้ทุกคนที่เขา ตัดสินใจมาดูเราเนี่ยเขารู้สึกว่ามันคุ้มเงินมันคุ้มกับเวลาที่เขามาดูเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เน้นร้องหรือว่าเน้นเต้นหรือเน้นโชว์อะไรพิเศษไหมคะ
เน้นทุกอย่างเลยครับ
เออ
อันไหนถนัดกว่ากัน
<laughs> อะไรนะครับ
อันไหนถนัดกว่ากัน
โห ถ้าพูดตามความจริงก็ไม่ได้เต้นนานแล้วก็ขอเป็นร้องแล้วกันครับผม
จริงๆในทุก part ของการโชว์อะเรามีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหนความใส่ความเป็นตัวตนของเราไปเยอะขนาดไหนโน
จริงๆต้องเรียกว่าทุกโชว์ใส่ความเป็นตัวตนของผมไปเยอะมากๆครับผมเพราะว่าคือ
อืม
ที่ครูสอนเราก็จำมาเป็นเรื่องท่าแต่ว่าเรื่อง feeling เรื่องอะไรต่างๆอ่ะเราใส่เพิ่มของเราเองเราอยากจะดูเป็นโนอึลก็คือเป็นเพลงเนี้ยในเวอร์ชันของโนอึลให้มากที่สุดครับผม
อ่าฮะ อ่า
อืม
วันนี้ทุกคนจะเห็นโนอึลในบทบาทอะไรบ้าง
ก็เรียกได้ว่าหลายลุคมากๆครับผม
อืม
หลายลุคมากจริงๆครับ
เรื่องชงเรื่องชุดเป็นยังไงคะวันนี้แฟนๆน่าจะ
เออ
โอ
คาดหวังอยากเห็นอะไรน่ารักหรือแบบอะไรอย่างจากเราเยอะอยู่นะ
้
เออ
ก็เรื่องชุดก็บอกว่าก็เรียกได้ว่ามีหลาย mood ครับผมมีทั้งน่ารักมีทั้งแบบเท
เออ เออ่
แล้วก็มีแบบอุ๊ยไม่บอกดีกว่าเราไปดูเองในงานดีกว่าครับ
อ่า แต่ทุกคนเฝ้ารอติดตามเลยนะแฟชั่นของโนอึลเนี่ย
ก็รอเออ ของของโนอึล้
โอ ใช่ผมผมชอบแต่งตัวอยู่แล้วก็แบบ
อืม
แต่ละชุดก็คือแบบ คุยกับพี่สไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบอุ้ยชอบชอบทุกชุดเลยครับผม
อ่าฮะ
คือออกมาว้าวหมดหรือยังไง
ชอบครับผมเป็นเอ่อเป็นดูเป็นโนอึลดี
อ๋ออืมอืม
วันนี้ได้มีโอกาสออกไปเช็คบรรยากาศแฟนๆรอบน
แกแก
<laughs> ยังเลยครับ
อกหอบ้างหรือยังเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเพิ่งแต่งหน้าเสร็จ blocking เสร็จแล้วก็แบบ กินขนมแล้วก็แต่งหน้า
<laughs> เออ
แต่มันแฟนคลับมาให้กำลัง
แฟนๆมาเยอะ
เออวันนี้มัน
ใจเราเยอะมาก
มากเยอะมาก
เยอะมากเลยนะข้างหน้า
รวมทั้งของ
โอ้
โอ้ย
ขวัญของอะไรที่แบบหอบกันมาให้เรา
เออเรียงเต็มเลย
แอบแอบแอบเห็นแอบแอบแอบเห็นมาในแบบ
เออ
Twitter อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับผม
อืม
อืม ขอบคุณแบบทุกแรง support ทุกความรักที่แบบทุกคนตั้งใจทำให้ผมนะครับผม
อืม มันจะกลายเป็นแรงกดดันสำหรับในการทำงานในโนในการ
เป็นแรงกดดันไหมหรอยิ่งเรารู้สึกว่ามีคนรักเรามากเราก็
งาน
ถามว่ากดดันไหมเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความกดดันมันเป็นสิ่งที่แบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้น
อืม
ในทุกๆวันอยากจะเป็นโนอึลที่เก่งขึ้นคือผมอะไม่อยากเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครผมอยากเป็นโนอึลผมคือโนอึลเพราะฉะนั้นอะผมขอเป็นโนอึลที่เก่งกว่าโนอึลในเมื่อวานก็โอเคแล้ว
อืม สำหรับพาร์ท
แสดงว่าวันนี้จะมีภาพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยสำหรับตัวโน
โอ
สำห้รับตัวโนอึล
อึลใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
อาแกรับเชิญครับ
แขกเออแขก
อุ๊ยพูดได้เหรอครับ
หลายคนลุ้นกับแขกรับเชิญจะมีใครบ้าง
ลุ้นนั่นแหละ
ก็
อ่า
เออ
แขกรับเชิญใช่ไหมครับผมก็มีคนที่ทุกคน
รู้อยู่แล้ว
คาดถึงหรือว่าคาดไม่ถึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่าเนี่ย หลายคนคาดคนที่คาดไม่ถึงนี่แหละจะเป็นใครอะไรยังไง
อุ๊ย <laughs> รอไปชมมันเองดีกว่าครับผมเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
จริงๆแขกรับเชิญมีกี่คน
อ่ามีไม่เยอะครับผมใช่
อ่า
แต่ก็ปังๆทั้งนั้นเลยเนาะ
แต่ก็ฟังฟังหมด
ก็ใช่ครับ
เออแฟนๆคือได้เสียงกรี๊ดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับ
เห็นบอกว่า step ถัดไปของโนอึลหลังจากนี้เราจะได้เห็นความเป็นสายแฟร์เป็นเจ้าพ่อเทรนด์แฟชั่นมากขึ้นไหมฮะโนอึล
โอ้ครับผมด้วยความที่ base เดิมมันเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็จะพยายามแบบแต่งตัวอะไรครับผมมากขึ้น
อืม จริงๆในการเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรเรามีส่วนในการออกแบบด้วยไหมโนอึล
มีครับผมผมคุยกับอ่าสไตลิสต์พี่สไตลิสต์แล้วก็แบบว่าอ่าเขาก็วาดกราฟเขาก็วาดคร่าวๆให้ว่าประมาณนี้นะแล้วผมก็จะแบบพี่ครับผมอยากให้มันมีอย่างนี้ได้ไหมครับขอแบบนี้เพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาใส่ความเป็นโนอึลเข้าไป
เสนอไอเดีย
ใช่ครับผม
มันมีสไตล์ที่เราชอบเป็นพิเศษ
มีครับผมชอบอะไรที่มันวิบวับวิบวับแบบสีแบบจัดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อ่ะ
ฝาก
ฝากแฟนๆที่
ฝากเชิญชวนแฟนๆที่
ขอบคุณแฟนๆที่มาให้ช่วย support เราเลยโนอึล
เออให้กำลังใจ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแฟนๆ BoNoh Magenta Babe ทุกคนนะครับผมที่คอยให้ความรักการ support มาโดยเสมอนะครับผมก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำให้เต็มที่จะเป็นโนอึลที่เก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าใครที่อยู่กับผมมาตั้งแต่แรกก็ยินดียินดีต้อนรับเสมอนะครับผมก็ วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับก็ฝากส่งกำลังใจให้โนอึลด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเคขอบคุณนนท์ครับ
โอเคขอบคุณครับลูก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ อ่ะภาพนิ่ง
เหมือนวันนี้จะมีคนเสียน้ำตาหรือเปล่า
แล้วภาพนิ่งมา
โอ้ย
หรือเปล่านะ
ไม่รู้
เจอแล้วมีไหมนนท์